ครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนพื้นภาพพื้นหลังนะครับของธีมตัวนี้ครับ ก็เข้าไปที่ Appearance นะครับ แล้วก็ Theme Option ครับ ในหน้า General แท็บ General นี้นะครับ ก็เลือกอัปโหลด สมมติถ้าเราจะใช้ Background ที่เป็นการวนซ้ำกันนะครับ ของภาพก็จะเป็นอัปโหลดเข้าไปนะครับ ลองเซฟดู ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ background แต่ถ้าอยากจะใช้แบบภาพเดี่ยวนะครับ ก็อัพตัวนี้เข้าไปเลย โดยที่ถ้าอัพสองตัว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 นี้จะเป็นตัวที่แสดงนะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็ลบไปได้เลยนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ถ้าเราลองลบตัวนี้ดู ก็จะไม่มีผลนะครับนะครับโอเคครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยน background ของธีมตัวนี้นะครับ